เอาเรามาต่อกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าการเขียนโปรแกรมจนมาถึง เดี๋ยวนี้ ยังไม่ได้มีความคิดเรื่องการ encapsule หรือว่าการห่อหุ้ม การห่อหุ้มเนี่ยต้องการอยากห่อหุ้มอะไร กำลังอยากจะพูดถึง อะไรเจาะจงหรือเปล่านะ ใช่ครับ กำลังอยากจะพูดถึงส่วนนี้ พูดถึงการห่อหุ้ม attribute นะครับ เพราะว่า attribute คือส่วนที่ใช้บรรจุ ข้อมูลข่าวสาร นะครับ แล้วทำไมไม่เป็นห่วง method เหรอ method นี่มันคือพฤติกรรม ซึ่งอย่างเช่นเห็นไหมครับ get name มันเป็นการเรียก ขอ data ไปใช้ ซึ่งมันไม่ได้เป็น อย่างเช่น get เนี่ยการเรียก data เนี่ยมันก็คือเป็นการเรียก data ตรงนี้ เอาไปดูเอาไปใช้ ซึ่งก็ไม่มีอันตรายอะไรมากนัก ไม่มีประเด็นที่เราจะต้อง มาคิดเกี่ยวกับมันมากนัก ประเด็นที่เราจะต้องมาคิดเกี่ยวกับมันก็คือมันเกี่ยวข้องกับการ set name หรือว่าการ set data เพราะว่าเรากำลังคิดถึง data ถ้าพอคิดถึง data แล้ว ไอ้เจ้า setter ทั้งหลายเนี่ยจะมีอิทธิพล เพราะว่ามันเป็นตัวที่ set data เข้ามานะครับ ดังนั้นจะมาเป็นห่วงกันประเด็นนี้ ดังนั้นเรื่อง Encapsulation เนี่ย อันนี้คือ attribute ของ class นะหรือเมื่ออยู่ในตอน runtime อยู่ใน method main เนี่ยนะ ตอนนี้นี่เป็นตอน runtime จริงๆ คือเป็นตอนโปรแกรมทำงานจริงๆเนี่ย การ set data ก็เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เนี่ย product 3 name เนี่ย นี่คือ product 3 ได้มา dot attribute ของตัวเอง แล้วก็ set data เข้าไปตรงๆเลย นะครับ แทนที่เราเห็นว่า ดูเอาไลน์ แทนที่เราเห็นว่า เราสามารถที่จะ set name ผ่านทาง set name name ก็เข้าไปเหมือนกัน หรือ set price นะ price ราคาก็เข้าไปเหมือนกัน ดังนั้นตอนมี2ทางเลือกในการกำหนดราคาให้กับสินค้า เช่นกำหนดผ่านทาง attribute หรือกำหนดผ่านทาง method set price ตัว setter ของมัน ซึ่งตัวนี้ก็คือ ใครอยากทำอะไรก็ทำ เพราะว่าคลาสมันถูกออกแบบมาแบบนี้ มัน ดังนั้นใครอยากทำเซตทางไหนก็ทำได้เลย ซึ่งผลออกมาก็คือว่า เรามาสังเกต ซึ่งผลออกมาก็คือ บางคนก็เกิดการ set Data ผ่านทาง Attribute บางคนก็ set Data ผ่านทาง Method ยังไงก็แล้วแต่ในตอนนี้ผลออกมาก็คือแย่ทั้งคู่ นะเพราะออกมาสามารถที่จะเซตราคาที่มีลบได้ ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้น เอาละเข้าเรื่อง ทีนี้ เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะแก้ไข ทำให้โปรแกรมของเราดีมากขึ้นนะ อันที่หนึ่งเราสังเกตเห็นว่ามันไม่มีทางเลี่ยง ถ้าเป็นตรงนี้ โอเค ถ้าเป็นทางเนี้ย มันไม่มีอะไรจุดกลั่นกรองได้เลย แต่ method ก็ยังมี โอเค เราถ้างั้นเพื่อความเข้าใจเรามาดูตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน โอเค ดังนั้นเมื่อ price เมื่อจะมีการ set price เนี่ยนะ เราก็มีการตรวจสอบก่อนนะว่าอย่างเช่น เรามีการตรวจสอบก่อนว่า price เนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับ 0.0 หรือเปล่า เราถึงจะยอมรับ นะ ดังนั้นถ้ามีค่าเท่าเป็น 1 0.5 ขึ้นไปนะ อย่างเช่น 0.75 เราจะยอมรับ โอเค แต่ถ้าราคา น้อยกว่า ที่จริงต้องมากกับ 0 เท่านั้น เท่ากับ 0 ไม่ได้ ราคาสินค้าเท่ากับ 0 บาทไม่ได้ เพราะถ้าราคาสินค้าเท่ากับ 0 บาทได้ คนก็มาหยิบเอาสินค้าของเราไปเลย โอเค ดังนั้นถ้า ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้นี่คือ ถ้า price ที่ป้อนเข้ามาเนี่ย นะ price เจ้าตัวเนี้ย ที่ป้อนเข้ามาเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันมีค่าเท่ากับ 0 มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ หรือมีค่า น้อยกว่า 0.0 มันก็จะอยู่ตรงนี้ เราจะกำหนดว่า ราคาเริ่มต้นเนี่ยต้องเท่ากับ 20 บาท อย่างนี้เป็นต้น โอเค ดังนั้นถ้ามันไม่มีราคา ถ้าเป็น 0 เราจะกำหนดให้เป็นราคาเริ่มต้น 20 บาท หรือถ้ามีการติดตั้งเป็นค่าลบ เราก็จะทำให้มันเป็นค่า 20 บาท เห็นไหมครับ นี่คือการ เราสามารถที่จะกลั่นกรองข้อมูล โอเค ตรวจสอบข้อมูลก่อน ดังนั้นเรามาดูซิ กด run อีกครั้งหนึ่ง เราจึงเห็นว่า ไม้บรรทัดผลิตภัณฑ์ไม้บรรทัดสินค้าไม้บรรทัดที่เรากำหนดราคาลบ20 บาทนี่มันไม่ถูกต้อง โอเคมันไม่ถูกต้อง method ของเรานะ ก็เลยไปตรวจสอบ ราคาสินค้า ว่ามันน่าจะ โอเคเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้ราคาลบ price ที่มีราคาลบเนี่ย มันใช้ไม่ได้ นั้นต้องกำหนด20 บาทเข้าไปโอเค อันนี้ก็คือดีขึ้นแล้ว ตัวนี้เนี่ยถูกต้องแล้ว โอเค ถูกต้องแล้ว แต่ปรากฏว่าโปรแกรมของเราเนี่ย เมื่อกำหนดให้กับ attribute เนี่ย ราคายังเป็นลบ7เหมือนเดิมซึ่งก็ยังไม่ดี โอเค ซึ่งก็ยังไม่ดีนั้นเราสังเกตเห็นว่าการ เพราะการกำหนดให้กับ ราคาผ่านทาง attribute เนี่ยมันสามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลยไง เรียก object มาแล้วก็ dot แล้วก็เขียนว่า price ซึ่งหมายถึงตัวนี้ แล้วก็กำหนดไปเลย เขียนไปเลยว่าลบ199 บาท เห็นไหม มันทำได้เลยอ่ะ ผลก็คือมันไม่ดีนั่นเอง มันทำได้เลยอ่ะ มันไม่มีตัวกลั่นกรอง ดังนั้นเนี่ย เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยมันกลั่นกรองแบบนี้ไม่ได้ ตรงนี้มันกรองได้ มันตรวจสอบราคาก่อนได้แต่ตรงนี้มันตรวจไม่ได้อะมันไม่มีทางเลือกอะ ทำยังไงดี ดังนั้นทางแก้นี่คือเราจะเลี่ยงไม่ให้เกิดการกำหนดข้อมูลแบบนี้ เราจึงใส่เป็น private โอเค private ก็คือ ไม่สามารถที่จะเขียน dot แบบตะกี้เนี่ย ได้อีกแล้วเนี่ย เช่นเดียวกันด้วยหลักการอันเดียวกันด้วยแนวความคิดอันเดียวกัน ชื่อก็ด้วย นะ ชื่อก็ด้วยโอเคเราก็ save เมื่อเป็นแบบนี้ปั๊บเห็นไหมอย่างนี้ก็ทำไม่ได้ทันที เอาละเห็นไหมทำไม่ได้ดังนั้น product 3 การเขียนโปรแกรมแบบนี้เนี่ย จริงไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วนะ เพราะว่าทำไม่ได้แล้วนะ โอเคเรา save all แล้วก็ run ดูสินะครับ เอาละ นั่นก็คือเกิดการ ดีขึ้นนะครับดีขึ้นตรงที่ว่า อันที่หนึ่งเราไม่อนุญาต นะใครจะมาเรียกใช้อย่างเช่น เนี่ยเมื่อมี product 4 ออกมาปุ๊บไอ้เจ้า pro 4 เนี่ย จะมา dot price กำหนดไปว่าลบ75 บาทได้ไหม ไม่ได้แล้ว private หมายถึงส่วนบุคคล private ส่วนบุคคลในที่นี้หมายถึงว่าภายใน object เนี่ย นะหรือว่า class เนี่ย มันห่อหุ้ม ทำให้ คนที่จะเห็น price เนี่ย ก็คือ method ต่างๆเท่านั้น หรือบริเวณต่างๆที่อยู่ในคลาสตัวเองเนี่ย สามารถที่จะเห็นตัวแปรนี้ได้ ดังนั้นเราจะเรียกตัวแปรนี้ว่าเป็นตัวแปรของคลาสก็ได้ นะครับ เอาละตอนนี้ง่ายๆเลยเรามาถึงไหนละเรามาถึงที่ว่าเราไม่อนุญาต ให้ Object เนี่ย สามารถทำอย่างนี้ อีกต่อไปนะมันไม่ดีมันไม่มีการกลั่นกรอง ดังนั้นเนี่ยโอเคมันมีการกลั่นกรองตรงนี้เนี่ยมันดีละ นั้นสมมติว่าตรงนี้กำหนดราคา ให้ ไม้บรรทัดเป็นบวก 30 บาทนะ75 สตางค์เนี่ย โอเคเห็นไหมมันต้องเป็นแบบนี้นะ ดังนั้นถ้าจะกำหนดเป็นลบเนี่ย มันจะมีการกลั่นกรอง นะครับ ก็จะเป็นราคาที่ถูกกำหนดไว้ ยังไงก็ตามนะจากที่ผ่านมาเนี่ยจุดบกพร่องก็ยังเกิดตรงนี้อยู่ดี โอเค เมื่อกำหนด ทาง constructor เนี่ย เมื่อกำหนดราคาเข้าไปทาง constructor ปั๊บ จะเห็นว่า ราคาจำนวนลบสามารถที่จะ ถูกกำหนดโดยตรงได้ทันที นะ ดังนั้นแน่นอนเราย่อมไม่ต้องการแบบนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเราไม่ต้องการแบบนี้เราย่อมไปเรียกใช้ method set price เพราะว่า method set price เนี่ยจะเกิดการกลั่นกรอง เมื่อกลั่นกรองแล้วก็จะกำหนดราคาที่ถูกต้อง ตามที่เราคิดนะตามที่ผู้เขียนโปรแกรมเนี่ยคิดถูกต้องตามที่ผู้เขียนโปรแกรมคิดไปเนี่ย ได้นะครับ ดังนั้นเป็นยังไงเราย่อมไม่เขียนบรรทัดตรงนี้นะ ดังนั้นเราจะเรียก method set price แล้วก็ ส่งราคาตัวนี้เนี่ย ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเข้าไป เราเซฟ ปั๊บจะเห็นว่าอย่างนี้เลย ใช่ไหมครับ ก็จะเกิดราคาที่การกำหนดราคาที่ดีขึ้นหรือถูกต้อง โอเค ตรงนี้คือลบ55นะครับ แน่นอนถ้าเขากำหนดราคาที่ถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาหรอกโอเครันอีกครั้งหนึ่ง 99.75 จะเห็นว่านะจะถูกหรือไม่ถูกก็ตามกลไกการที่จะต้องเช็คราคา นะ ก็จะเกิดขึ้นอยู่ที่นี่ ด้วยหลักคิดอันเดียวกัน เราก็คงไม่อยากจะอนุญาตให้ name เนี่ยกำหนด ตรงนี้ ไว้ ง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ เช่น เราก็จะเอาออกแล้วก็จะ set name เราก็คงอยากเพิ่มกลไก ยกตัวอย่างทำให้เห็น เรายังมีเวลาอยู่เล็กน้อย เราก็อาจจะตรวจสอบก่อนว่าชื่อที่เข้ามาเนี่ย มันเป็นชื่อจริงใช่ไหมไม่ใช่แบบ ความว่างเปล่าไม่ใช่แบบ ไม่มีอะไรเลยนะครับ นั้นเราตรวจสอบว่า ถ้ามัน ตรงกับตรงนี้แล้วก็ อันนี้คืออะไรเนี่ยดูให้ดีสิ ถ้าชื่อถ้า name ที่ส่งมาเนี่ย มันไม่มีอะไรยกตัวอย่างสมมุติว่าผมต้องการเซตไอ้เจ้า ตรงเนี้ย ผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยมันชื่อตรงนี้เนี่ยซึ่งมันผิดไง ชื่อตรงนี้เนี่ยแหละผมอยากให้มันชื่อตรงนี้ ชื่อแบบเนี้ย เห็นไหมครับมันผิดใช่ไหมล่ะ เราจะทำไหมล่ะ เราก็คงไม่ทำถูกไหม เราก็จะบอกว่า name เนี่ย จะกำหนดไปเลยให้มันเป็นชื่ออะไร สมมุติว่า ให้มันเป็นชื่อว่า ถ้าไม่มีเนี่ยให้เป็น book ก็แล้วกัน โอเค ถ้าไม่มีเอาให้มันแตกต่างดีกว่า ถ้าไม่มี สินค้าทางร้านเนี่ยก็คือ ให้เป็นอะไรดีนะ ให้เป็น note paper note paper ให้เป็น กระดาษจดโน้ต โอเคให้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าชื่อมันมีจริงก็ เอาตามนั้นถ้าชื่อมันถูกต้องก็เอาตามนั้น แต่ถ้าชื่อไม่ถูกต้องเนี่ยก็ให้กำหนดว่าเป็น note paper ไปซะนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ กลไกนี้ถูก ใช้ไปแล้วนะครับ โอเค เรา save all แล้วก็ run อีกทีหนึ่ง โอเคเห็นไหมเราก็ได้ละ อันนี้ก็คือความคิดของ Encapsulation นะคือการปกป้อง Data เพื่อให้เกิดความถูกต้อง ด้วยการแสดงออกต่างๆ เอ้า เวลามันหมดแล้วครับ รีบๆหน่อย